ร้อยตำรวจโทหญิงสิริยากร คงเพชรศักดิ์ร้อยเวรสอบสวนสภ.หนองปลือได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชน เหตุเกิดภายในหมู่บ้านภูธาราพื้นที่หมู่ที่ 13 ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังจากได้รับแจ้งจึงประสานรถดับเพลิงเทศบาลหนองปลือจำนวน 3 คัน เร่งไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุภายในบ้านเลขที่ 99/44 พบเป็นบ้านพัก 2 ชั้น ต้นเพลิงกำลังโหมลุกไหม้อยู่ที่ชั้น 1 และชั้น 2 ของตัวบ้าน ซึ่งห้องดังกล่าวนั้นเป็นห้องรับรองแขก เพลิงได้ไหม้จนเหลือแต่ซาก ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลำเลียงสายฉีดน้ำเพื่อสกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลาม โดยใช้เวลาไม่นานก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ก่อนที่จะทำการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง จากการสอบถามนายสิริวัฒน์ประจิต เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากสภ.หนองปลือว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชน จึงได้กระจายกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถน้ำเร่งเข้าทำการตรวจสอบเหตุ เมื่อมาถึงพบว่าเพลิงนั้นโหมลุกไหม้อยู่ที่ชั้น 2 และลุกลามมาที่ชั้นล่างของตัวบ้าน จึงรีบฉีดน้ำสกัดเพลิงไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ลุกลามเป็นวงกว้าง ก่อนที่จะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ดังกล่าว ด้านร้อยตำรวจโทหญิงสิริยากร คงเพชรศักดิ์ร้อยเวรสอบสวนได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุดังกล่าวคาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ก่อนที่จะทำให้มีกระแสไฟไหม้ลุกลามไปติดเชื้อเพลิง จนทำให้ไฟไหม้บ้านหลังดังกล่าว นอกจากนี้พบว่าเจ้าของบ้านนั้นเป็นชาวต่างชาติ ทราบเพียงว่าเป็นสัญชาติแคนาดาอายุ 58 ปี ขณะเกิดเหตุอยู่ภายในบ้านเห็นไฟกำลังลุกไหม้บ้านของตนเอง ก็ตกใจก่อนที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือดังกล่าว